ท่องเที่ยวไทยปีนี้หมดหวัง ยิ่งล็อกดาวน์ยิ่งพัง สุดท้ายหวังได้แค่ไม่ให้เกิน สองหมื่น ต่อวัน ก็ทุกข่าวเราจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเรามาดูกราฟอันนี้ก่อนนะ เป็นขององค์การอนามัยโลกการติดเชื้อของประเทศไทยตอนนี้ สังเกตได้ว่าตั้งแต่มีการล็อกดาวน์มาเนี่ย มันกลับพุ่งขึ้น คืออ๊อฟก็จำไม่ได้นะ เริ่มครั้งแรกตอนไหน คือเขาไม่ยอมใช้คำว่าล็อกดาวน์เป๊ะๆใช่ไหม แต่ความจริงในทางปฏิบัติคือล็อกนั่นแหละ สังเกตว่ามันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ แล้วทำไมยิ่งล็อกยิ่งเพิ่ม เดี๋ยวจะมีอีกอันนึงที่แบบว่าเขาบอกว่ามันควรจะต้องล็อกหนักกว่านี้อีก แล้วก็ต่อให้เราทำเต็มที่ทุกคนช่วยร่วมมือกัน คือจริงๆอ๊อฟเชื่อว่าคนในประเทศเขาร่วมมือกันอยู่แล้ว คือต่อให้คนทุกคนร่วมมือกันดีที่สุดยังไงเราก็จะได้ประมาณ สองหมื่น เนี่ยแหละ ก็คือทำได้แค่รักษาระดับนี้เอาไว้ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ล็อกเนี่ยนะ ถ้าไม่ล็อกไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ มันจะเพิ่มขึ้นไปถึง หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ต่อวัน คืออ๊อฟก็ไม่ใช่หมอนะ อ๊อฟก็คงไม่อาจมาแนะนำได้หรอกว่า เออ ควรจะทำยังไง แต่แค่ว่านี่โควิดไม่ได้เพิ่งมานะ โควิดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็วิธีการที่ใช้ใช้กันมาเนี่ย ผลก็คือมันไม่ได้ผล <laughs> มันมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม แล้วศูนย์ข้าวต้มเนี่ยนะ ก็คือตั้งขึ้นมาแล้วก็ทำอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดก็ไม่สำเร็จเนี่ย ก็คือควรจะเปลี่ยนแนวคิดได้แล้ว แนวคิดที่เอะอะก็ล็อกดาวน์เนี่ย อ๊อฟก็เคยนำเสนอข่าวว่ามีบางประเทศที่เขาล็อกดาวน์แบบเข้มงวดมาก สุดท้ายก็คือเศรษฐกิจพัง อันนี้คือปีที่แล้วนะ <laughs> มาทำปีนี้คงไม่ได้ผลแล้วแหละ ก็คือช่วงแรกๆกดตัวเลขได้ก็จริง แต่พอหลังๆเนี่ยมันพุ่งแบบทะยานมากเลย ในขณะที่ยังคงล็อกดาวน์อยู่ นั่นแหละ ก็คือคนเขาหมดหนทางทำมาหากินไง ก็ไปล็อก แล้วก็ไม่ยอมชดเชยอ่ะ เขาก็ไม่ทำตามที่คุณบอกอยู่แล้วอ่ะ ก็มาที่ข่าวต่อมานะครับ คือพูดถึงข่าวพวกนี้มันก็เหมือนรีเพลย์นะ เพราะว่าเคยพูดมาเดือนก่อนๆ จนกระทั่งเราก็ขี้เกียจพูดไปช่วงนึง ก็คือมันเหมือนวนลูปอ่ะ วนไปวนมาอยู่กับโควิดนี่แหละ มาปีครึ่งแล้ว ไม่ออกจากโควิดสักทีในขณะที่ประเทศอื่นเขาดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าถ้าเราไม่ล็อกดาวน์ยอดติดเชื้อจะพุ่งถึง เจ็ดหมื่น รายต่อวัน ถ้ายังล็อกดาวน์แบบปัจจุบันที่เขาอ้างว่าคนไม่ยอมให้ความร่วมมือ คือก็เหมือนกับการออกกฎระเบียบที่มันบีบคั้นเกินไปอ่ะ ต่อให้คนอยากจะร่วมมือยังไงอ่ะ มันก็ด้วยความจำเป็นต้องทำมาหากินอ่ะ มันก็ไม่ได้ร่วมมือกันเต็มที่หรอก หรือบางทีอาจจะโทษแต่ประชาชนนะ มาดูตัวเองหรือเปล่าว่าว่าได้จัดการดีแล้วหรือยัง คือถ้ายังทำแบบปัจจุบัน ผู้ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่นห้าพัน รายต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่าล็อกแบบเข้มข้นมีประสิทธิภาพทุกคนช่วยให้ความร่วมมือ อ่า ก็จะยังอยู่ที่ สองหมื่น ต่อวัน แต่มีเอฟทิ้งท้ายไว้ว่าขณะที่สถานการณ์ผู้เสียชีวิตเริ่มดีขึ้นหลังระดมฉีดวัคซีนได้มากขึ้น ก็เลยเคยพูดในว่าตอนนี้เราไม่ควรมาดูตัวเลขการติดเชื้อแล้วควรจะมาดูตัวเลขการเสียชีวิตฉะนั้นกราฟของการติดเชื้อเนี่ยก็ปิดไปเลย คือมันไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วคือไม่ยังไม่มีวัคซีน ก็อาจจะต้องมาดูตัวเลขการติดเชื้อเพราะว่ายังไม่มีอะไรป้องกันแต่ตอนนี้มีวัคซีนแล้วก็คือใช่ฉีดวัคซีนแล้วอาจจะยังแพร่เชื้อได้ แต่ว่าถ้าทุกคนฉีดกันหมดต่อให้แพร่เชื้อไปมันป้องกันการเสียชีวิตได้ดีมากฉะนั้นกลายเป็นว่าต้องมาดูแลว่าฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตสักกี่คน ไม่ใช่ฉีดวัคซีนแล้วยังติดเชื้อกี่คนหรือว่าติดเชื้อโดยรวมกี่คนอันนี้ไม่ต้องดูแล้ว เพราะว่าการดูพวกนี้เนี่ยมันเรื่องของการติดเชื้อเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่กล้าเปิดแล้วก็ยังต้องล็อกไปเรื่อยๆก็สามแบบที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้แจ้งมาที่บอกว่าถ้าอย่างแรกคือไม่ทำอะไรเลยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ต่อวัน ถ้าเกิดว่าทำแบบปัจจุบันก็จะเพิ่มเป็น สี่หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดทำแบบว่าเออประชาชนร่วมมือกันดีมากล็อกเข้มข้นมากก็อย่างน้อยก็จะยังได้ สองหมื่น แบบทุกวันนี้ <laughs> คือไม่มีความหวังเลยเพราะว่าทุกวันนี้ สองหมื่น ก็ไม่มีความหวังอยู่แล้ว ก๊อฟคิดว่าคือไม่ได้บอกถูกนะแต่ว่าทั้งสองหน่วยงานนั่นแหละควรจะพิจารณาตัวเอง เปลี่ยนคน ออกนโยบายได้แล้วเพราะว่าทั้งข้าวต้มแล้วก็ที่บอกเมื่อกี้นี้วิธีการที่ทำกันมาก็ผลก็อย่างที่เห็นมันผิดพลาดควรจะเปลี่ยนคนได้แล้ว อ่าแล้วเขาก็ยังโทษประชาชนอีกว่าในบางจังหวัดในต่างจังหวัดหรือหลายๆจังหวัด เรายังเห็นมีการไม่ให้ความร่วมมือเช่นการดื่มการเล่นการเสพคือจริงหรือเปล่าไม่รู้เอ่อซึ่งคำพูดพวกนี้อ้างขึ้นมาเองก็ได้เพราะว่าเวลาใครทำผลงานผิดพลาดเนี่ยเขาก็อ้างได้สารพัดแหละโทษคนอื่นไม่โทษตัวเองที่หาวัคซีนช้า อ้างว่าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือคือประชาชนเขาให้ความร่วมมือซะจนขี้เกียจร่วมมือแล้ว เขาบอกว่าการสู้กับโรคระบาดนี้คนใดคนหนึ่งทำไม่สำเร็จต้องร่วมมือกันทั้งประเทศ คือต่อให้ร่วมมือกันทั้งประเทศแต่ว่าคนจัดการทำตัวไม่มีประสิทธิภาพมันก็ระบาดได้อยู่ดีแล้วก็มีอะไรเขาก็โทษประชาชนตลอด แต่ก็มีหมอคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในคณะของที่บอกเมื่อกี้นะครับก็ออกมาแนะนำว่าต่อให้เรามีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นแค่ไหนอยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้ อ้าวตรงกันข้ามนะเพราะบ้านกลับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุดจึงควรผ่อนคลายมาตรการบางอย่างก่อนที่เศรษฐกิจจะพังไปกว่านี้คือก็เป็นอย่างที่บอกว่าไอ้วิธีที่ทำกันมาเนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วก็อยู่บ้านกลับกลายเป็นในนี้ที่เขาพูดกับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุดมันควรจะคิดกลับด้านกันได้แล้วว่าแทนที่จะปิดกั้นให้คนต้องอยู่แต่ที่บ้านเนี่ยควรจะทำยังไงทำยังไงให้ยังคงเปิดได้บ้างแต่ว่า ยังคงป้องกันโควิดได้ แล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับ ก็คือเขาบอกว่าปีนี้ไทยหมดโอกาสฟื้นฟูการท่องเที่ยว แล้วก็เขาบอกว่าโครงการแซนด์บ็อกซ์ต่างๆเนี่ยล้วนเป็นแค่ฝันกลางวัน เหมือนฝันกลางวันจริงๆ เพราะว่าเปิดมาก็คนมานิดเดียว มันเป็นฝันกลางวันเนี่ยไอ้เรื่องว่ากฎระเบียบเยอะแยะกว่าจะเข้ามาได้เนี่ยเราก็พูดกันไปเยอะ แต่อีกเรื่องนึงก็คือทางประเทศเนี่ยก็ทำพังซะเอง ก็คืออย่างที่บอกอะหน่วยงานที่มีหน้าที่สู้กับโควิดเนี่ย คือนโยบายมันมองว่ามันผิดพลาด ควรจะเปลี่ยน เขาก็ไม่ทำ เขาก็ยังยึดแนวทางเดิมๆ ล็อกดาวน์ง่ายดี แล้วก็ออกมาแก้ตัว แล้วก็โทษประชาชนไปวันๆ อ่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผลของการที่เขาทำผิดพลาดเนี่ยก็คือต่างประเทศเขาก็เริ่มแบนเรา เพราะว่าโควิดของเราพุ่งใช่ไหม ที่มีข่าวว่าทาง ซี ดี ซี หน่วยงานป้องกันโรคของอเมริกาก็เตือนเป็นระดับสี่ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดคือห้ามการเดินทางเหรอ แสดงว่าก่อนหน้านี้ออฟเข้าใจผิดอะสิ ออฟนึกว่าเขาแค่เตือน ห้ามการเดินทาง เพราะมีการระบาดและติดโควิดสูงในไทย ห้ามเลยนะ ไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติแล้วยังออกมาได้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ในนี้เขาบอกว่าปกตินักท่องเที่ยวอเมริกาก็มาไทยน้อยมากอยู่แล้ว น้อยตรงไหน น้อยตรงไหน ถ้าเทียบกับบรรดาฝรั่งทั้งหมดเนี่ย อเมริกาน่าจะมาไทยเป็นอันดับต้นๆเลยนะ คือตอนนี้เราหวังกับจีนไม่ได้เลยไงครับ เพราะว่าจีนเขาคงรู้ตัวว่าวัคซีนของเขาเนี่ยมันแย่แค่ไหน ฉะนั้นเขาก็ไม่กล้าเปิดหรอก ไม่กล้าปล่อยคนออกมาด้วย แต่ก็ยังจะขายวัคซีนมาให้บางประเทศอยู่เรื่อยๆนะ คืออเมริกาเนี่ยอาจจะมาเทียบจีนไม่ได้ แต่เนื่องเมื่อจีนก็มาไม่ได้ แล้วก็เมื่ออเมริกาพูดอะไรคนทั่วโลกเขาก็จะได้ยินไปด้วย ว่าประเทศไทยเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงสูงถึงขนาดห้ามการเดินทาง อันนี้ของอเมริกาคือเพิ่งประกาศออกมาไม่กี่วัน แต่ว่ากลางเดือนที่แล้วที่เคยมีข่าวว่า อี ยู เนี่ยคือยุโรปเนี่ยเขาก็เอาไทยออกจากกลุ่มประเทศปลอดภัย ก็คือเขาเคยมี white list ประเทศที่ปลอดภัยสามารถเข้า อี ยู ได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขคือไม่ต้องกักตัว แต่ตรวจโควิดหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง แต่กลางเดือนที่แล้วเขาปรับเราออกจากประเทศปลอดภัยไปแล้ว แล้วก็พอมาปลายเดือนยังปรับอีกรอบนึง คือไม่ปลอดภัยก็เป็นเสี่ยงธรรมดา พอปลายเดือนกรกฎาคมปุ๊บกลายเป็นเสี่ยงสูง เพราะเราพุ่งอย่างรวดเร็ว กลายเป็นว่าจะเข้า อี ยู เนี่ยของเดิมคืออาจจะมีการกักตัวหรืออะไรตอนนี้นอกจากกักตัวแล้วเนี่ยคนจะมาจะต้องมีเหตุผลจำเป็นด้วย คือเอามากรองเลย สุดท้ายจะเหลือได้แค่ไม่กี่คน อ่าในเมื่อขาเข้ายังไม่ได้ ขาออกก็คือคนของยุโรปจะมาเที่ยวเราเขาก็บอกอีกว่าไม่ควรมาไทย ฉะนั้นต่อให้เนี่ยความความหวังนะ คือ Sandbox เนี่ยเขาจะยอมอดทนในช่วงสามเดือนแรกเนี่ย เพราะว่าเขาหวังว่าที่ที่ยังมีลูกค้าน้อยอย่างที่บอกมีมาไม่ถึง สองหมื่น คนเนี่ย จนถึงตอนนี้เนี่ยนะ ซึ่งถือว่าน้อยมากเนี่ย เขาหวังในตอนปลายปี สามเดือนสุดท้ายว่าจะได้สักอย่างน้อยสักล้านหนึ่ง จากหลักหมื่นเป็นล้านหนึ่งภายในสามเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเป็นฝันกลางวันเพราะว่าทางประเทศเนี่ยข่าวแรกที่อ๊อฟบอกไปแล้วอะต่อให้เราล็อกเข้มข้นทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีที่สุดเราก็ได้แค่ สองหมื่น เอ้าอย่างนี้ใครจะมาขนาด สองหมื่น นี้เขายังห้ามไม่ให้มาแล้ว หกเจ็ด หมื่นนี้คงจะให้เราเป็นกลายพันธุ์ไปแล้ว คนในประเทศก็เดินทางไม่ได้คนต่างประเทศ ก็ถึงเราจะพยายามอ้าแขนรับเขาวงเล็บเฉพาะแซนด์บ็อกซ์แค่ไหนประเทศเขาก็ห้ามไม่ให้มา ถ้าเกิดว่าเราเป็นประเทศเสี่ยงสูงเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าคนต่างชาติเขากลับประเทศตัวเองอ่ะเขาก็จะต้องโดนกักตัว ทีนี้ยิ่งจะไม่มาใหญ่เลยแซนด์บ็อกซ์บังคับอยู่ในจังหวัดสิบสี่วันก่อนที่จะไปที่อื่น พอกลับประเทศตัวเองก็ต้องกักตัวอีกอย่างนี้ก็คงไม่มีแทบจะไม่มีใครมาเลย ในนี้บอกว่าความหวังที่อุตส่าห์คิดอุตส่าห์ทำโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สมุยพลัสและมีการคิดชื่อล่วงหน้าที่เลิศหรูไว้มากมาย เออใช่ชอบคิดชื่อจริงๆเจ้านี้ปีที่แล้วก็เป็นภูเก็ตโมเดล Special Tourist Visa เออแล้วก็มาเป็นอะไรวะมาเป็น Area Quarantine แล้วก็มาเป็น Sandbox ต่างๆใครเป็นคนที่ทำให้ความหวังที่จะฟื้นการท่องเที่ยวซึ่งเป็นสาขาหลักของประเทศคือเป็นเศรษฐกิจอันดับต้นๆนะตั้งแต่เจ้านี้เข้ามาเป็นเนี่ยต้องรู้เลยว่าประเทศยังเดินหน้าต่อได้เนี่ยเพราะว่าการท่องเที่ยว คือถ้าจำได้เนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีมาหลายปีแล้วแต่ยังมีการท่องเที่ยวที่บูมขึ้นเรื่อยๆเลยยังถูไถได้อยู่แต่ตอนนี้การท่องเที่ยวก็ดับแถมยังล็อกดาวน์อีกสารพัดอ๊อฟก็เลยเคยพูดว่าจริงๆเราเปิดได้ตั้งแต่ปีที่แล้วกลางปีที่แล้วที่เราเล่นเลขศูนย์อยู่ถ้าเรามั่นใจว่า perfect จริงเราก็ไม่กล้าแต่ตอนนี้โควิดเราพุ่งเราจะพยายามเปิดอันนี้มันคือยังไงทำไมตอนนั้นไม่ทำถ้าทำไปตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยต่อให้ทำแล้วจิตตกก็ตามเนี่ยเราก็จะมีการเรียนรู้ถ้าเปิดตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนถึงตอนนี้นะปีนึงผ่านมาเราก็อาจจะมีวิธีรับมืออะไรที่ดีขึ้นแต่ปีที่แล้วเราก็ไม่กล้าเพิ่งจะมาทำตอนที่มันพุ่ง เอาเป็นว่าใจความก็แค่ว่าที่ผ่านมาทำอะไรมาสุดท้ายผลมันคือยังไงก็คือมันกั้นไม่อยู่มันพุ่งคือเราต้องยอมรับความจริงได้แล้วว่าสุดท้ายก็ต้องติดกันเยอะแน่ๆแต่ติดแล้วยังไงคือโจทย์มันคืออย่างนี้คือเราไปพยายามทุกวิถีทางไม่ให้ติดซึ่งมันเป็นแค่ด่านแรกสุดแต่เราควรจะมาคิดถึงด่านหลังสุดมากกว่าว่าติดแล้วยังไงต่อจะทำยังไงให้ไม่เสียชีวิตมากนักอันนี้คือมากกว่าเราไม่สามารถกั้นเขื่อนโควิดที่มันจะพุ่งเข้ามาเต็มไปหมดได้แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้ติดแล้วไม่เสียชีวิต มีวิธีการตั้งหลายอย่างแต่ว่าไปโฟกัสกับการล็อกดาวน์ซึ่งมันก็ยิ่งพังพอพังแล้วประเทศไม่มีรายได้ก็ไม่มีเงินก็อ้างว่าไม่มีเงินแล้วก็สุดท้ายเชื่อเลยว่ามันจะแย่ลงกว่านี้ ก็เหมือนเรื่องท่องเที่ยวปีที่แล้วอะเปิดได้ตั้งนานไม่ยอมเปิดแล้วเพิ่งจะมาทำแล้วเชื่อเลยเดี๋ยวมันมากกว่านี้จนคุมไม่อยู่ไม่มีปัญญาทำอะไรได้แล้วปุ๊บก็คงจะมาบอกว่าเราจะต้องอยู่กับมันแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ